ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารีวิวนะฮะ รถตัดหญ้าของจอห์นเดียร์ที่เป็นแบบ zero turn นะครับ ที่เป็นแบบ zero turn เลยนะ เรามาดูกันว่าเครื่องตัดหญ้า zero turn คันนี้นะฮะนี่คันนี้คันนี้คันนี้นะฮะ ของจอห์นเดียร์นั้น ตอนนี้หาซื้อมือหนึ่งไม่ได้แล้วนะครับทุกคนผมบอกก่อนในรุ่นนี้นะ เฉพาะรุ่นนี้นะ แต่ว่ามันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ราคาย่อมเยาวกว่านะฮะสำหรับรถตัดหญ้าของจอห์นเดียร์นะฮะ เรามาดูกันดีกว่าว่า zero turn คันนี้มันทำอะไรกันบ้างนะครับ เรามาดูเครื่องยนต์กันดีกว่าทุกคน เครื่องยนต์เป็นยันมานะครับ ยันมาโอซาก้าเห็นไหม นี่ ยันมา โอซาก้า Japan นะครับ เป็นเครื่องยันมาสามสูบ เออเป็น ที สาม ที เอ็น วี แปดสิบสอง เอ น่าจะเครื่อง ยันมาตัวเดียวกันกับสามศูนย์สองแปดหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวไปดูสามสิบหก อี กันว่ามันยังไง ก็นี่นะฮะ ใช้เป็นขับ ไฟปั่นสู่ระบบไฮดรอลิกของตัวรถ นะฮะ หม้อน้ำใหญ่มาก โอ้แผงหม้อน้ำใหญ่เหรอ ใหญ่เลยแผงหม้อน้ำแล้วก็มีน่าจะเป็น oil ของไฮดรอลิกนะฮะ เพราะว่าคันนี้จะใช้น้ำมันไฮดรอลิก นี่ นี่ถังไฮดรอลิกนะครับ ฝั่งโน้นฝั่งนี้ถังโซล่า หน้ายางแบบนี้ไม่กด ไม่กดดินให้แน่นนะครับ ไม่ค่อยจะมีรอยถ้าหน้ายางแบบนี้ฮะ จำชื่อไม่ได้แล้วเขาเรียกว่าชื่ออะไรเดี๋ยวขึ้นให้ดูว่าหน้ายางนี้เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ นี่ถังโซล่า น้ำมันจะหมดแล้ว เป็น สวัสดีเจ้าหมา นี่มาต่างประเทศนะครับ แพงมาก บอกเลย ก็ดี อ่าเรามาดูตรงใต้เบาะนะครับทุกคน
คนช่วย <laughs> ยากใส่ออน
ใต้เบาะมันจะไม่นี่เลย ปั๊มไฮ ปั๊มไฮแล้วมีแบตเตอรี่ มีปั๊มติ๊กไฟฟ้า มีกองดักน้ำนะฮะ อ๋อเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ย เปิดได้หมดเลยเว้ย พื้นก็เปิดได้ อันนี้คือหัวเกียร์มันนะทุกคนนี่หัวเกียร์ของเครื่องตัด อ๋อใช้ เหล็กนี้ล็อกเอา ปากแบน เดี๋ยวเรามาลองขับกันดีกว่าทุกคนนี่ ต้องคัดเบลไหมเนี่ย ไม่ต้องนะ
ไม่ต้อง
คันเร่งมือไหมพี่
ขอเร่งมือ
คันเร่งมือสวิตช์อันนี้หมุนฮะ
ไม่ไอ้นี่ปุ่มทำงาน
อ่าปุ่มเวลาใช้ทำงาน
ทำงาน
อันนี้ปรับความสูง
ครับเวลาต้อง เอาไอ้นี่ทำให้มันทำงานก่อนแล้วค่อยปรับลง
อ่าอันเนี้ย
นั่น
เบรกเหรอ
ไม่ใช่ มันมี ทำงานหยุดทำงานกับไอ้ ยก
มีสองฝั่ง
ครับอันไหนยกมันอันนู้นมั้ย
ยกอะไรยกอันนี้เหรอ
ครับ
อ่า
ยกขึ้น เวลา
อันเนี้ยอ๋ออันนี้เบรกมือ
นั้นเบรก
เบรกมือ
อันนี้มันหยุดหยุดหยุดใบพัดทำงาน
อืมอืมอืม เดินหน้าถอยหลังก็ตรงนี้เลย
ตัวนี้เปิดปิดใช่ไหม
อืม
แต่เวลาจะถ้ากดตรงนี้แล้วจะให้ทำงานใหม่ต้องมาเปิดไอ้นี่ใหม่
อ๋อโอเค เนี่ยตำแหน่งที่นั่งคนขับ เหยียดออกไป เท่ ดับ แต่ผมไม่ขับผมจะให้ช่างผมขับ ลุย <laughs> กับ จอห์นเดียร์ แซด เก้า เก้า เจ็ด อาร์ ดีเซลนะครับ หกสิบนิ้วสามใบพัด
ตัดเลย
ได้เลยใช่ไหมครับ ถอยหลังนะ
อ่า ไปแล้วครับทุกคน
ตัวนี้ ต้อง
กดเบรกมือก่อน
เบรกมือลงงั้นจะเครื่องดับเลยนะ
อ่า เบรกมือ
ครับ เอาเบรกมือลงเลย
เอาเบรกมือลง
โยกเข้าหา
โยกขาแล้วดึงถอยหลัง
สองข้างเลยเหรอ
โยกเข้าหาเด็ด
สองข้างเลยเหรอ
อ่า
อ่าดึงถอยหลังดิ <laughs>
เดี๋ยวไงเนี่ย
ถอยคู่ถอยคู่ถอยคู่
อ๋อ
เหมือนแมคโครเหมือนแมคโครเหมือนรถขุด
เดี๋ยวอย่างนี้ก็ถึงอย่างนี้อย่างนี้
<laughs> ช่างผมไม่เคยขับนะ <laughs> ไปแล้วครับ ตอนนี้กลายเป็นว่า คนขับรถ ของเจ้าของที่เขา ของเจ้าของรถ <laughs> มาสอนช่างผมแทนละ ไปแล้วครับสำหรับ zero turn ของจอห์นเดียร์ โอ้ยมาอยู่มุมนี้ไม่ได้ หญ้าเด้งโดน คำว่า zero turn ก็คือมัน หมุนได้รอบตัวเองครับ โดยไม่โดยที่ไม่มีองศา ก็หมุนได้เลย หมุนเป็นวงกลมได้เลย อันนี้ก็ เห็นไหม มันน่ารักตะมุตะมิแต่บอกว่าบอกก่อนเลยว่าราคาไม่น่ารักนะทุกคน คันนี้ราคาไม่น่ารักนะ บอกไว้ก่อนตรงนี้เลย บ้านลูกค้ามีสระน้ำนะครับเลี้ยงปลาไว้เยอะเลย <laughs> ตัวนี้นะครับคันนี้จะ ใช้เครื่องยนต์ยันมานะทุกคนใช้เครื่องยนต์ยันมานะ นี่ยังไงเจ๋งป่ะ ก็เป็นการรีวิวแบบสั้นๆนะครับเอาไปลงคลิปสั้นๆของ แอปพลิเคชันหลายๆแอปที่เป็นคลิปสั้นตอนนี้แอบจะกล่าวชื่อแอปสีแดงแอปสี นู่นนั่นเนี่ยพูดลำบากเพราะว่ามันแบน <laughs> ยังไงท่านที่สนใจในตัวของรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ก็สามารถติดต่อได้ที่ไทไทแทรกเตอร์นะครับตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับหรือท่านที่อยากได้รถตัดหญ้าก็บอกมาได้แจ้งมาได้ตามเบอร์ที่ผมขึ้นไว้นะฮะ อ่ะมายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง Tractor BOYz ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะฮะ ฝากจอห์นเดียร์ไว้ด้วยนะครับแหมนี่เป็นไงล่ะ รถตัดหญ้า Zero Turn นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ